สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันที่ฝนตกพรำๆนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย วันนี้ก็ตกนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ เมื่อคืนตกทั้งคืน ตอนนี้ก็ลมนะคะ ดูค่ะ นู่น ต้นสับปะรดนะคะ ปลิวเลยเสื้อกันฝน อันดาก็กลัวลมนะคะ ดังเสียงดังอีก กินอร่อยเลย นาเดีย ปุกกี้ ยายทองจาน นี่ยายทองจานกับแซนดี้ กินต้นสับปะรดนะคะ ยายทองจันทร์หน้าขาวกว่าเพื่อนเลย แต่แซนดี้ขาวกว่า แซนดี้ไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ฝนตก กินต้นสับปะรดผสมกับหญ้านะคะ มีกองหญ้า มีกองสับปะรดนะคะ เราให้สลับกันกินนะคะ อาหาร ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เติมคะแนนให้พวกเราได้ซื้อต้นสับปะรด ให้น้องช้างได้กินอิ่มท้องนะคะ วันนี้ นู่นนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ แบ่งๆกัน ตอนคืนก็อีกหนึ่งรถนะคะ ตอนกลางวันก็กินผสมกับหญ้าด้วย อันนี้ คุณชายต้องยืนอยู่ข้างเสาประจำเลยนะคะ ตอนคืนก็แอบเสา กลางวันก็แอบเสา คนหล่อชอบแอบข้างเสาด้วย มีการหลบเราด้วย ครับก่อน แปนยังไง เสียงยังไง เสียง มีเสียงไหม ไม่มีของให้กินแล้วมีเสียงได้หรือเปล่า ไม่มีเสียงเลยอันดา <laughs> คนหล่อต้องแอบข้างเสานะคะ ครับก่อนเร็ว แปนแปนหน่อย แอนแอนยังไง ไม่แอนแล้วนะคะ วันนี้อันดาบอกไม่มีเสียง อันนี้ก็มีออกกำลังกายนะคะ เสาร์อาทิตย์ ทำความสะอาดถ้ากิน แปน แปนก่อน แปนแปนก่อน ไม่สนแล้วไม่มีอะไรกิน แปน <laughs> แปน เสียงเล็ก <laughs> เอาแปนก่อน ครับ ครับก่อน ครับดีๆ <laughs> กินหญ้าต่อไป น้องกินหญ้า กินหญ้า ไม่เอา ไม่เอา ไม่มี อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ คนหล่ออยู่ข้างเสา
Wow. <laughs>